โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ คุณอยู่กับผมเซโนเว้ยเดี๋ยว วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมารีวิวนะครับ จะเรียกว่าเว้นดีไหม หรือกาชานะครับสำหรับเกม Cat Fantasy นะครับ หรือว่า 猫之城นะครับนะ ก็เดี๋ยวเราไปดู season pass ก่อนนะครับ season pass ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับนะถ้าให้พูด season pass นะครับ มีกาชานะครับที่ค่อนข้างคุ้มนะครับนะ มีการันตีเลือกตัวนะครับ เหมือนจะสูงสุดสามกล่องมั้ง เลือกนะครับ เลือกตัวเนาะถือว่า season pass นี้ถือว่าดีนะครับเหมาะสำหรับคนที่ จะทำตัวละคร หรือเปล่า เออ นะครับนะ ก็มีประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราไปดูอีเวนต์นะครับนะ แน่นอนนะครับ มีเวนต์ใหม่เข้านะครับ จริงๆนะครับ เกมนี้มันต้องอัปเดตวันที่ สิบแปด นะครับ กันยา แต่มันกวนส้นตีนนะครับ มันมาอัปเดต สิบเก้า เนาะ ก็นะครับนะ เป็น อีเวนต์นะครับ เบื้องหลังนะ เกี่ยวกับเมืองนะครับ น่าจะใช่ เกี่ยวกับย้อนเวลาและอดีตนะครับ หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ที่ตัวเกมเคย spoil ไว้ก่อนหน้านี้นะ ก็นะครับเราเข้ามาในอีเวนต์นะครับนะ ก็มี story นะครับ ผมขออนุญาตยังไม่เล่นนะครับนะ story แล้วก็ยังไม่กดให้ดูนะครับนะ ก็ต้องผ่านด่านนะครับเดี๋ยวเราไปดูของก่อนนะ ของก็มีประมาณนี้แหละนะครับ เล่น แล้วอันล่างอ่ะ อ๋อ ล่างคือนี้ ข้างบนนะครับ มีของแรกนะครับ คุ้มมากนะครับ ไอเศษดาวนะครับ นะเศษดาวนี่โคตรพ่อมันคุ้มเลยนะครับ ได้ผมพูดนะ เพราะว่ามันหายากนะครับเศษดาวแล้วก็คุณต้องใช้ลูกแก้วส้มนะครับ ไปสุ่มนะแล้วก็ไปลุ้นนะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับนะ ประมาณนี้ มันมีถึงสามขั้นนะครับ มันรีได้เรื่อยๆนะกาชาผมเคยเล่นนะครับ แนวแบบนี้ มาก่อน นะ ต่อไปนะครับเป็น กิจกรรม login นะ กิจกรรม login ก็แจกตัว เอส เอส อาร์ นะครับ มาให้เราเลือกนะครับนะ ว่าเราจะทำอะไรนะครับ เอาตัวอะไรนั่นเองนะ ประมาณนี้นะครับเนี่ยตัวละครก็เต็มเต็มกล่องเลยนะครับ อยู่ที่เพื่อนๆนะครับ จะเอาอะไรนะครับ ผมน่าจะเอาเจ้าแมวตัวนี้แหละนะครับนะ อืมน่าจะตัวนั้นแหละ หรือไม่ก็ อาจจะทำสกาเลตนะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็น ตัวตัวอะไรดี ไม่รู้นะครับนะ ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ก็มี login สูงสุดนะครับ เกือบเดือนหนึ่งเนาะประมาณนี้ แล้วก็มีกิจกรรมอันนี้นะครับนะ ถือว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะครับนะ ได้ เลือกตัวละครแล้วก็ถ้าคุณไม่เอาตัวละครคุณได้รับมาเป็นคิตตันนะครับ มันคือคิตตันไอ้สีฟ้านะครับนะ ไม่รู้จะพูดไง ในในคิตตันเนี่ยนะครับคุณดู ประมาณห้าพันชิ้นเนาะ แล้วก็เสียสามร้อยนะครับคุณจะได้อ่าลูกแก้วส้มนะครับนะ ประมาณนี้ นะครับ รอมาโคตรนานเลยนะครับกว่าจะอัปเดตเนาะไอเกมแมว แล้วก็กิจกรรมลูกเต่านะครับแล้วก็กิจกรรมส้นตีนนี่นะครับนะ ไม่ค่อยมีอะไรดีนะเดี๋ยวมีรีวิวนะครับคลิปตัวใหม่ เป็นธาตุมืดนะครับ damage เนาะ ตัวนี้แหละธาตุมืด damage นะครับ ชื่อก็เดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับนะมันชื่ออะไรนะเดี๋ยวผมขึ้นให้ ตามนี้ อ่ะเบนก็มีประมาณนี้แหละนะครับ ก็นะครับมันมีอะไรอีก เหมือนเห็นตัวเกมเขาบอกว่าเหมือนจะ มีอัปเดตอะไรใหม่ด้วยนะครับแต่ผมก็ไม่รู้มันคืออะไรนะครับที่ตัวเกมมันพูดนะครับมันคืออะไรก็ไม่รู้อะที่มันบอกอะนะอัปเดตอัปเกรดใหม่ที่อะไรของมันอะ อ๋อคอ costume เออลืมบอกนะครับกาชาในนี้นะครับนะเพิ่มมาเยอะขึ้นละนั่นเอง ไม่ค่อยมีอะไรเป็นพิเศษนะครับนะ ตอนไหนอะมันบอกมีอะไรอัปเดตใหม่ไม่เห็นมีห่าอะไรเลยเนี่ย วอกแล้วไอเกมนี้ ต่อไปนะครับเราไปเข้านี่ดีกว่านะครับนะเดี๋ยวผมขอไล่ อาณาจักรลับก่อนไม่มีนะครับเหมือนเดิม แล้วก็จะเป็นโหมดเนี้ย หอคอยนะครับรีอยู่แล้วหอคอย โอเคนะครับมี มีโหมดใหม่นะครับมันไม่เชิงใหม่อะโหมดเดิมเลยนะ นั่นเองโหมดเดิมนะครับนะแต่เป็นตัวละคร เซียวหมานนะครับกับเลนนะ เซียวหมานคือตัวนี้เนาะแล้วก็ เลนนะครับเลนอาคุมะนี่ตัวนี้เลย นะครับ boost damage นะครับนะใส่หอเก็บเพชรฟาร์มเพชรแล้วก็อันนี้เป็นบอสนะครับนะ อ่ะเป็นว่าประมาณนี้เดี๋ยว มีอะไรอีกอะ ที่มันอัปเดตอะมันบอกมีอัปเดตใหม่อัปเดตใหญ่ที่อะไรของมันอะ ไม่เห็นมีเลยวอกเปล่าวะ ก็อ่ามีด่านใหม่นะครับนี่ เพิ่มเข้ามานะเป็นด่านยี่สิบหกนะครับ ก็สูงสุดเท่าไหร่ยี่สิบหกขีดแปดเนาะ เนี่ยนะครับยี่สิบหกขีดแปดทุกทีมันตันยี่สิบห้าขีดเก้านะครับนะเพิ่งอัปเดตเนาะมันก็เหลือเวลาในเมืองนะครับสี่สิบแปดวันนะครับตามที่ผมคลิกนะ แล้วก็ด่านยากไม่อัปเดตนะครับ ตามนั้น มีอะไรอีกขยี้แม่งเลยเกมเฮี้ยเนี่ย นะครับนะเดี๋ยวดู costume exclusive ดิ ก็เป็น costume คริสต์มาสนะครับนะเป็น rerun เนาะเผื่อใครสงสัยนะครับนะ ก็เดี๋ยวผมขอเข้าอ่าร้านค้านะครับร้านค้าเหรอ มีอะไรอัปเดตไหม ไม่มีนะครับนะ buff ก็ไม่มีอ่ะดูอาหารเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมค่อยค่อยทำนะ เดี๋ยวค่อยทำ ค่อยมาทำคาเฟ่นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ตัน ไม่มีอะไรเลย นั่นเองนะ มีด่านใหม่ เข้ามาเพิ่มนะครับ มาดู buff ดิ buff ก็ไม่มีนะครับนะตันไปหมดละนะครับ ไม่มี buff ไม่มี buff ใหม่นะ ก็นะครับ ทีเด็ด ตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่เพิ่มนะครับนะ ตามนี้เดี๋ยวดูมีระบบฟังก์ชงฟังก์ชันที่อะไรใหม่ของมันไหม นี่นะครับนะ เลือกตัวละครเลือกอยู่ในนี้นะครับนะ ผมขออนุญาตไม่เลือกนะครับ เพราะว่าขอเก็บไว้ดูก่อนว่าจะทำตัวอะไรนะครับนะ โอเค กาชาก็รีวิวไปแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสุ่มเลยนะครับ วัดดวง ให้คนดูเนาะ ก็แมวใหม่นะครับ กับ หนึ่งหมื่นนะครับ ห้ารอบนะ ประมาณห้ารอบ มาดูกันห้ารอบจะออกไหม ก็หลักๆดูง่ายๆนะครับ ถ้าแมวออกนะครับ แมวจะกระโดดมาหน้านี่เลย โอเค อันนี้เหลืองนะครับ ไป ทีกัน เศษเท่าไหร่ ไอ้เหี้ยโคตรกังเลยวะ เก้าสิบห้า มีแมวโดดไหม โอเค ได้แมวครับคนดู คาตู้ เยี่ยมเลย โอ้โห โคตรคุ้มอ่ะ จริง โอเคซุยโนะ ครอบครองตัวใหม่ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขออนุญาตแคปรูปเนาะ อ่ะ ขออนุญาตแคปรูปนะครับ นี่นะ โอ้โห สุดจริง คาตู้นะครับ ไป กดอีกนะ โดดอีกเปล่า แมวใหม่ โอ้โห มันเหมือนเศษมันน้อยลงอ่ะ ก่อนมัน มันดวงเปล่าวะ บางทีมันจะได้ทีละร้อยละร้อยนะ โอเค อันนี้ได้อยู่ มีห้าสิบด้วยนะ กดไปเลย ไม่ออกแล้ว จัดไป ก็อืมประมาณนี้นะครับนะ สำหรับการสุ่มนะครับนะ ตัวละครใหม่ก็ ผมได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เสียในราคาหมื่นลูกแก้วนะครับนะ ถ้าคูณดวงเกลือก็ประมาณสองหมื่นนะครับ การันตีนะ สองหมื่นลูกแก้วส้มนะครับ การันตีเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะ อ่ะ ก็ผมขออนุญาตดู ตัวละครหนึ่งก่อน นั่นไง มันก็บั๊กดีๆนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่านะครับนะ ก็ผมได้เจ้าตัวใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเค ประมาณนี้ บ๊ายบายเนาะ เจอกันคลิปหน้า